ตอนนี้ผมมา บริการบ้านลูกค้านะครับ บ้านตัวอย่างอันนี้ใช่บ้าน อันนี้ครับ เราต้องทากาวน็อตเพื่อให้มันแน่นขึ้น นี่นะครับ ทากาวนะครับ อันนี้ผมใส่กาวเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก่อนใส่ผมก็จะลองทดสอบดูว่าลิ้นเด้งดีไหมครับ โอเค <coughs> รอบนี้ผมจะใส่จานแล้วนะครับ
โอ้ไม่เอายังไงดีนะ
แล้วก็ผมแต้มกาวตรงเกลียวนิดนึง แต้มกาวตรงเกลียวนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะ พอดีไม่ถนัดเพราะเจ็บนิ้วครับ โอเคครับเข้าแล้วครับเดี๋ยวผมจะไขดู แล้วเราก็เล็งดู ว่าตรงไหมโอเคครับตรงดี อันนี้คือตัวช่วยนิดนึง
ไม่แน่น
โอเค โอเคครับจะเป็นลักษณะนี้ แน่นครับอันนี้แน่นละ ไม่รวมแล้วครับแน่นแล้วครับโอเคครับ